ขอถวายความเคารพนอบน้อมแด่คุณพระศรีรัตนตรัย เจริญพรญาติธรรมทุกท่าน สำหรับคลิปวิดีโอนี้ อาจารย์จะได้นำเอาหลักธรรมของพระพุทธเจ้า ที่ว่าด้วยเรื่อง การเจริญสมถะและวิปัสสนากรรมฐาน มีลักษณะอย่างไร แตกต่างกันอย่างไร พระพุทธเจ้าได้ทรง ตรัสเอาไว้ว่าการเจริญสมถกรรมฐานนั้นหมายถึง การทำจิตใจ ให้สงบ ด้วยอุบายต่างๆ เช่นการเจริญอานาปานสติ หายใจเข้าพูด หายใจออกโท หายใจเข้าพูด หายใจออกโท หายใจเข้าสั้นก็รู้ หายใจออกสั้นก็รู้ หายใจเข้ายาวก็รู้ หายใจออกยาวก็รู้ แต่ครูบาอาจารย์ก็ได้เพิ่ม คำภาวนาเข้าไป นะว่าพุทโธ นะแล้วก็ มีครูบาอาจารย์ ได้เพิ่มเข้าไปอีกว่า หายใจเข้าพุทหายใจออกโธนับหนึ่งหายใจเข้าพุทหายใจออกโธนับสองหายใจเข้าพุทหายใจออกโธนับสาม ดังนี้ก็เป็นอุบายในการทำจิตให้สงบเมื่อถ้าเรานับผิด เราจะรู้เท่าทันจิตของเราว่ามันไปคิดอย่างอื่นให้เรากำหนดรู้ว่าคิดหนอคิดหนอคิดหนอเพียง3 ครั้งจิตของเราก็จะหยุดคิดโดยปริยาย หรือเราจะใช้ วิธีภาวนา ยุบหนอพองหนอ ยุบหนอพองหนอ หรือจะใช้สัมมาอรหังหรือจะใช้อิติปิโสภควา หรือจะใช้ภาวนาแล้ว นะชักประคำไปด้วยก็ได้หรือเปิดหนังสือไปด้วยก็ได้หรือวางก้านไม้ขีดวางเม็ดมะขามไปด้วยก็ได้ อันนี้คือ อุบาย ที่จะทำให้เกิดความสงบเกิดเป็นสมาธิ เกิดเป็นฌานต่างๆขึ้นตั้งแต่ปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตฌาน หรือแม้กระทั่งอารูปฌานสี่ เข้าไปถึงนิโรธสมาบัติ นะก็คือสมาบัติ8ซึ่ง เป็นฌานชั้นสูง ที่ดับความคิดต่างๆด้วยอำนาจแห่งฌาน แต่ นี้ก็ยังไม่ถึงเป้าหมายอันสูงสุดของพระพุทธศาสนา ยังไม่เข้าถึงการดับทุกข์อย่างสิ้นเชิง เพราะมันเป็นเพียงความดับชั่วคราวชั่วขณะหนึ่งที่เรียกว่า นิโรธหินทับหญ้าหรือว่า ความดับชั่วที่เราเข้าฌาน ขณะหนึ่งขณะหนึ่งเท่านั้น เมื่อออกจากฌานแล้ว เมื่อกระทบอารมณ์ ตาเห็นรูปหูฟังเสียง ดีบ้างไม่ดีบ้างก็ยังเกิดอารมณ์ยินดียินร้ายต่างๆเกิดขึ้น ก็ยังปรุงแต่งต่างๆเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นตรงนี้ ยังไม่เข้าถึงความ ดับทุกข์อย่างสิ้นเชิงเปรียบเสมือน เรานอนหลับสนิท นะไม่รู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นภายนอกนั้น เกิดอะไรขึ้นขโมยจะขึ้นบ้านหรือว่า หมาจะกัดกันหรือว่า ใครจะเข้ามาทำร้ายเราไม่รู้แล้วเพราะว่า มันดับหลับไปสนิทแล้ว หรืออุปมาหนึ่งก็คือเราเข้าไปอยู่ในถ้ำ โดยที่เราไม่รู้เห็นสิ่งภายนอก มันก็ไม่รับรู้อารมณ์ใดๆไม่เกิดความยินดียินร้ายกับสิ่งที่เกิดขึ้นภายนอกจิตมันก็ไม่ปรุงแต่ง แต่พอออกมาจากถ้ำแล้ว มากระทบอารมณ์นั้นอารมณ์นี้ตาเห็นรูปหูฟังเสียงจมูกดมกลิ่นลิ้นลิ้มรส กายสัมผัส ใจปรุงแต่งต่างๆพวกนี้มันก็ยังมีกิเลสที่เกิดขึ้น ยังสามารถจะเกิดความทุกข์ขึ้นเกิดความยินดียินร้ายขึ้น ยังเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏฏะสงสาร นี่คือ สิ่งที่เรียกว่าสมถกรรมฐาน ส่วนวิปัสสนากรรมฐานนั้นเล่า คือ การ พิจารณาด้วยปัญญา ให้เกิดความรู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริง ในกองสังขาร หรือในขันธ์ห้า ก็คือพิจารณา รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ด้วยสติปัญญาของเราที่มีอยู่ให้เกิดความรู้แจ้งเห็นจริง ไปตามกฎของไตรลักษณ์ก็คืออนิจจังความไม่เที่ยงทุกขังความเป็นทุกข์อนัตตาความไม่ใช่ตัวตน พิจารณาขันธ์ห้าหรือว่ารูปนามของเรานี้ ให้เห็นถึงความ เป็นรังแห่งโรคต่างๆเช่น โรคหูโรคตาโรคจมูกโรคปากโรคผิวหนังโรค ภายในท้องโรคหิวกระหาย โรคปวดอุจจาระปัสสาวะปวดขาปวดเอวปวดหลัง โรคกระเพาะอาหารเบาหวานความดันหัวใจต่างๆที่จะเกิดขึ้นในร่างกายของเรานี้ ตามความเป็นจริง และ พิจารณาขันธ์ห้าหรือรูปธรรมนามธรรมของเรานี้ ให้เห็นความเป็นจริงถึงความไม่งาม ที่เรียกว่าอสุภสัญญา เช่นพิจารณา ผมขนเล็บฟันหนังว่ามันมีความไม่งาม ถ้าเราไม่สะไม่สางไม่ทำความสะอาดไม่อาบน้ำไม่ชำระล้าง ต่างๆมันก็สกปรก พิจารณาถึงสิ่งที่ไหลออกมาจากทวารทั้งเก้า ตาสองหูสองจมูกสองปากหนึ่งทวารหนักและทวารเบาหนึ่งว่าสิ่งที่ไหลออกมานี้มันมีความสกปรกงดงาม ประการใด มันน่าขยะแขยงน่ารังเกียจประการใด ถ้า มันสะอาดน่าชื่นชมทำไมเราต้อง เช็ดต้องชำระต้องล้างต้องทำความสะอาดให้มันออกไปจากร่างกายของเรา ให้เราพิจารณาด้วยสติปัญญา ให้เห็นจริงตามความเป็นจริงอย่าบิดเบือนความจริงอย่าหลอกตัวเองอย่าเสแสร้งแกล้งสร้างภาพ เอาสิ่งที่เป็นภาพลวงตามาบดบังความจริงของเรา จากอวิชชาที่เราเคยมีอยู่ เรา จะต้อง ขัดเกลาอวิชชานั้นให้เบาบางลงให้รู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริง เป็นลำดับลำดับไปจนในที่สุดเราก็รู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริง อย่างโจ่งแจ้งชัดเจนแจ่มใส และสามารถละกิเลสความโลภโกรธหลงได้ตามลำดับ จนสามารถที่จะเข้าไปถึงความหลุดพ้นหรือความพ้นทุกข์ได้ เรียกว่า นิโรธความดับทุกข์อย่างสิ้นเชิง หรือว่า พระนิพพาน หรือว่า ปัญญาวิมุตติ ก็สามารถที่จะเรียกได้ เพราะฉะนั้นการที่จะเข้าถึงมรรคผลนิพพานได้นั้น จะต้องเจริญวิปัสสนาถ้าขาดเจริญวิปัสสนาดังที่ได้กล่าวมาแล้วนั้นไม่สามารถที่จะบรรลุมรรคผลนิพพานได้เพราะไม่รู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริงก็จะหลงความจริงเป็นความเท็จความเท็จเป็นความจริงหลงสมมุติเป็นสัจจะหลงสัจจะเป็นสมมุติเพราะฉะนั้น มันไม่สามารถที่จะขัดเกลากิเลสให้เบาบางลงและหมดไปได้ ด้วยประการฉะนี้เพราะฉะนั้น ในสายของ ยุบหนอพองหนอก็ดี สัมมาอรหังก็ดี ไม่ได้แนะนำหรือชี้นำไปสู่การเจริญวิปัสสนาด้วยประการทั้งปวงเพราะฉะนั้นท่านใดก็ตามที่เจริญสมถะในสายยุบหนอพองหนอหรือสัมมาอรหังก็ต้องเพิ่มการเจริญวิปัสสนาเข้าไปเพื่อจะได้ไม่เสียโอกาสในการที่จะทำให้รู้แจ้งเห็นจริง ไปสู่ การดับทุกข์ได้อย่างแท้จริงไม่ว่าจะภพนี้หรือภพต่อไป เพราะถ้าไม่เจริญวิปัสสนาเสียแล้วก็จะเสียชาติเกิดไปโดยเปล่าประโยชน์เลยทีเดียวเพราะฉะนั้นมันมาถูกทาง ให้ต่อยอดมาสู่การเจริญวิปัสสนา อีกสักขั้นหนึ่งก็จะเข้าถึงมรรคผลนิพพานได้ด้วยประการฉะนี้แล ดังนั้นก็ขอ อาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และบุญบารมีที่เราท่านทั้งหลาย จงเป็นตบะเดชะเป็นพระปัจจัย ให้ท่านทั้งหลายเกิดความรู้แจ้งเห็นจริงเข้าใจในหลักธรรมนำเอาไปปฏิบัติจนเข้า ถึงความพ้นทุกข์โดยทั่วหน้ากันเถิดนิพพานปัจจโยโหตุ